คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและคำหยาบคายโคตรเยอะ เด็กไม่ควรเอาเป็นตัวอย่าง คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
Let's go.
เล่นสู้ดีกว่า เล่นแพ้น่าจะไม่คุ้มว่ะตอนนี้ อ้าว ไอ้เหี้ยกลายเป็นสวยซะอีก โอ้โห ไอ้สัตว์ เกินไปปะวะ เขาจะ top 50เขาบอกเหรอ่ะเอ้ย ยากอยู่นะ top 50อ่ะ พี่บิ๊กเขาเอาจริงเหรอ UFO เลิกเล่นคาโน่แล้วเหรอมันยังไม่ได้เลิกเล่นครับ แต่ว่ามันแค่เข้ากะดึกเฉย มันไม่ว่างเล่นอ่ะ สั้นๆเลย ก็คือต้องใช้ดวงอีกครั้งหนึ่ง อยากให้เจอคนว่างั้นเถอะ โอ้โหเหี้ยตัวบิ๊ก โอ้โห อย่างแย่ไอ้สัตว์ ถ้าเจอใครก็แพ้ทั้งหมดอ่ะ ผมต้องภาวนาให้ผมเจอคนที่ไม่ลงตัว เรียบร้อย ไอ้เหี้ยซวยแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห แพ้เลย เซ็งที่หาย อุตส่าห์เก็บตังค์มาตั้ง25เซ็งจริงครับ กะว่าถ้าชนะนี่จะขายให้เงิน30นะเนี่ย เสียดายเหมือนกันแหละ แต่ไม่เป็นไร มาได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนละตอนนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน เล่นตัว1 บาทให้หมดเอ้ยเล่นตัว1 ดาวให้หมด โอเค จานบิ๊ก stream ในติ๊กอ๋อ จานบิ๊ก stream ใน TikTok แต่เขาไม่ stream ในเฟซเหรอเดี๋ยวนี้ เกินไปจานบิ๊ก ไม่มีใครให้ด่าดิ ไหนลองมาดูดิ เอาว่ะ จานบิ๊ก stream ใน TikTok ว่ะ สงสัยผมต้องไปแจม stream ด้วยแล้วใน TikTok อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้น่าจะ stream ไม่ได้ วัดใจไปเลยไป วัดใจไปเลย ตัว1 ดาวทั้งหมดเลยวัดใจไปเลย เมื่อกี้ชนะหรือแพ้วะ เสือกชนะอีก โอ้โห อะไรวะ อ๋อ พี่บิ๊กฟอร์เรน2พี่บิ๊กดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ แน็กเล่นเก่งลองดู TikTok ก็ได้ตังค์เนี่ย ผมติดสัญญาอยู่ดิครับ ติดสัญญากับเฟซไม่รู้ว่ามันผิดกฎเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะผิดกฎแน่ๆแต่เดี๋ยวลองดูก็ไม่เสียหาย ทุกคนครับตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วตอนนี้นะคือผมเริ่มรู้ถึงปัญหาในทีมในตานี้แล้ว ก็คือว่าจากที่ผมวิเคราะห์เลยนะตาเนี้ยปัญหาคือเราตัวหนึ่งดาวเยอะเกินไปแล้วก็ เราสู้ใครไม่ได้เลยก็คือว่าตอนนี้เราแทบจะต้องรอแพ้อย่างเดียวเลยนึกออกปะ เราแทบจะต้องรอแพ้อย่างเดียวมันทำให้เราแบบไม่สามารถรักษาเลือดได้เท่าที่ควรแน่นอนนะผมว่ารอบต่อไปผมน่าจะหลุดเน็ตหลุดอะ ตาบิ๊กต้องเก็บตังค์นะถ้าไม่เก็บไม่ใช่ตัวจริงไง พี่บิ๊กเขาเก็บตังค์มากเกินไปครับทำให้เขาสูญเสียแบบ การเล่นเกมเร็วไป ผมก็ว่าอยู่ทำไมพี่บิ๊กแกอ่านเม้นต์ไม่ตรงกันในเฟซสักอันเนี่ย ใช่เขาไปอ่านเม้นต์ใน TikTok ไง ก็ถ้าผม stream โอ้โหไอ้เหี้ยถ้า stream สมมติถ้า stream YouTube TikTok ใช่ป่ะ และ stream ในเฟซอีกไอสัตว์เปิด4จอไอ้เหี้ยอ่านแชทตายเลยครับผมบอกให้ stream 2ที่ไปเลยนะหาผู้ติดตาม เดี๋ยวไปลงคลิปใน TikTok อย่างเดียวก็พอครับ บัดดี้โอเวอร์ด้วยนะครับโอเวอร์วันอาทิตย์หุ้นเบ้าทัวร์20,000คนกำลังลงกันอยู่เนี่ยสนใจบอกได้นะ อะไรกอดตังตายประจำชอบเล่นซีบิทมา คือผมก็อยากจะสอนพี่บิ๊กให้เอาโหดๆนะแต่ว่า ของดีตานี้ต้องหนึ่งเหรอของไม่ดีดูยังไงของดีของกระจอกจะตายตานี้ ดูยังไงก็ไม่รอดนะตาเนี้ยจริงๆ น่าจะแพ้ในเร็ววันแน่ตาเนี้ย ของไม่ค่อยดีจริงๆตานี้เซ็งๆเหมือนแหละ แน็กก็เปิดอะไรส่งเขาเกิน คือผมสึกมาเปิดโปรตานี้ สงสารคนดูพี่บิ๊กเลยว่ะจริงๆตอนเนี้ยตกที่นั่งลำบากแล้ว สงสัยพี่บิ๊กจะได้แตกเร็วนะงานเนี้ย <laughs> ปั่นเขาจัดเลยว่ะ ของไม่ดีเสียงจะอีกแบบหนึ่งนะครับน้องๆเอ้ยพี่แบงค์เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว เดมิหน่อยจานเอาสร้อยม่วงมาให้ผมดิ เดี๋ยวผมจะจัดให้เดมิกอสไกลกเจอเดมิกอส vs เดมิกอบเลยแหละงานเนี้ย กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าตอนนี้ยังคิดวิธีดีๆไม่ได้ครับตอนนี้ คือตอนนี้เป้าหมายผมคือให้นาคอสแม่งลำเท่านั้นอะ แต่แม่งไอสัตว์ลำก็สวยแล้วตอนเนี้ย เอ้ยโอเค โอ้พี่บิ๊กเรียบร้อยครับพี่บิ๊กแย่ ส่วนตัวพี่บิ๊กให้ดูสักตาไง เอางั้นเลยเหรอไม่สงสารเขาเลยเหรอปะ เดี๋ยวเขาไม่สงสารเขาเลยเหรอ เดี๋ยวเราผมได้ของครบก่อนตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่จะส่วนตัวใครเขาได้นะครับเราต้องเข้าใจจุดยืนเรานิดนึงว่าตอนนี้เรายืนได้ประมาณไหนนะ ผมยังส่วนตัวใครไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวผมมันก็ล่อแร่พอกันนะจริงๆ คือตอนนี้ที่ผมสู้คนอื่นได้ไม่ใช่อะไรหรอกผมแค่ผมมีนาคอสเว้ยแค่นั้น สงสัยต้องเข้าเล่นแล้วเห็นพี่เล่นคันมือไง ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ทีนะครับผมขอบคุณครับ คันไม้คันมือเลยว่ะ เฮียแพ้ว่ะเซ็งเหมือนกันนะเนี่ย แอบเซ็งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยย้อนรูดเอาเชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โหรอบ9ทำพิษกูอีกแล้ว very good well well เลยสัตว์เอ้ย very good well well เลยเฮียเจออย่างงี้ โอ้โหสุดยอดไอ้เฮียสวยจริงครับคือจังหวะสุดท้ายแม่งโดนตลอดไอ้เฮียเหลือเชื่อเลย คือกูจะรั่วไอ้สัตว์ ช็อตสุดท้ายโดนตลอดพระเจ้าไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร โหแม่งเล่นยากเหมือนกันนี่หว่าตานี้ประมาทไปหน่อยวะรอบนี้ต้องรักษาเลือดดีๆแล้ว ประมาทไม่ได้แล้วครับประมาทไปแล้วเมื่อกี้ พี่ขอ200นายน้องไม่ค่อยเห็นเดมิกอสส่วนมากเห็นแต่เดมิกวกไง เฮ้ยตายแล้ว สวัสดียามดึกสวัสดีครับสวัสดีครับ ดับไฟฟ้าเหมาะกับยอนซะจริงยอนเหลือ15ตัวหน้าโลนะเนี่ยเหมือนจะเจอเนี่ย ไหนดูพี่บิ๊กดิ พี่บิ๊กมี พี่บิ๊กเป็นชอบเล่น Demigod หรือเปล่าวะมีพี่บิ๊กชอบเล่น Demigod ปะ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมจะได้รู้วิธีรับมือกับพี่บิ๊ก ถ้าสภาพนี้ผมก็ยังคิดวิธีรับมือเขาไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าเขาชอบเล่นอะไร ต้องดูว่าเขาจะไปทางไหนนะเวลาเล่น โอเค ผมคิดว่าไม่น่ายากละ แต่ละคนจัดตัวกันประมาณนี้ใช่ไหมโอเคได้ละ โอเค อย่างนั้นก็สวยสิ โอเค ได้อยู่ พี่บิ๊กชอบเล่นช้างเหรอดีแล้วพี่บิ๊กเล่นช้างผมได้เล่นยอนครับ ชนะมาได้ไงจน turn 9คิวเลน1ดาวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนาคอสลำไงชนะเพราะนาคอสลำนาคอสลำตัวเดียวเลยตัวอื่นไม่ค่อยมีความหมายแล้วเมื่อกี้ Element ซะส่วนใหญ่อะครับ โอเคครับถ้าพี่บิ๊กเล่น Element ซะส่วนใหญ่วิธีที่ผมจะส่วนตัวเขาอย่างแรกเลยคือการที่ผมไม่เล่นเทลก่อนเลยนะ แล้วผมเปลี่ยนไปเล่นยอนแล้วก็ผมก็จะใช้ทอเยอะๆให้เขาเล่นยาก ชอบตอนพี่หัวร้อนฮาดีอ่ะเฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนแล้วนะ รู้สึกว่าสวรรค์เป็นใจให้ผมกลายเป็นเทพว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยช็อตนี้อย่าบอกนะว่าให้ยอนแพ็คคู่อ่ะ เหลือจะเชื่อเลยนะเมื่อคืนลง stream เล่นใช่ปะแน็ก ไม่อ๋อไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น เลย ลง stream ก็นอนเลยเมื่อวาน ผมไม่ได้เล่นนะครับมีคนเล่นให้ผมนะ ผมฝากเด็กปั้นผมเล่นอยู่นะตอนนี้ จะฝึกฝีมือ ไม่ค่อยร้อนงานรับเพลงไหมจานเมื่อ สบายสบายว่ะจะรั่วสวัสดีอ้นด้วยนะอ้นสนใจหุ้นทัวร์20,000อีกรอบเปล่า น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะอ้น สนใจคุยในกลุ่มได้นะ ยังขาดอีกครึ่งหนึ่งว่ะเซ็งๆเหมือนกันนะ ตอนเที่ยงจานเล่นหรือตัวปลอมตบผมอ่ะ ปอยไปไหนเรียกปอยมาทำให้ร้อนทีวันไหนวันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ พี่บิ๊กเขาชอบเล่นเซตนี้นะเว้ยผมสังเกตเขาหลายทีแล้ว อ่ะโอเคถ้าเขาเล่นเซตนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนฝั่งเล่น เพราะว่าไม่งั้นย้อนผมอาจจะโดนลูกลงลูกหลงไปได้ครับจังหวะนี้นะ สวย น่าจะพอดีแหละเป๊ะเลย ช่องโดนแฮ็กแก้ได้ยังจานแก้ได้แล้วครับแก้ได้แล้ว พอดีป่าวะ โอเคพอดีโลทีนึง เจอฟินิกเหรอ เอางี้แล้วกัน ตอนนี้คือเราอนาคตไปป่วน แล้วก็หยิบยอนมาเล่นอีกฝั่ง โอเค เท่านี้ทีมเราก็จะมีตัวป่วนหลังตัวหนึ่งพี่บิ๊กตันเข้ากลางพี่บิ๊กตันเข้ากลางใช่ปะ แต่ไม่น่าจะโดนตัวซ้ายคิดว่าไม่น่าจะโดนตัวซ้ายนะน่าจะโดนตัวหลังนู่นเลย เพราะว่าผมมีทอยอยู่ โอเคไม่น่าจะมีผลกับผมนะตอนนี้ สวยละ ฉลาดจริงๆเลยผมเนี่ยที่เอายอนที่มีทอยมาไว้ฝั่งเดียวกับเทลเขาทำให้เขาสู้ผมไม่ได้นะครับ เห็นปะการที่เราวางตัวยอนมันก็มีผลนะ เวลาโดนเทลตันอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้สึกอะไรครับ ทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของเราหมดแล้วตอนนี้ แล้วแถมเราได้ม้าอีกตัวหนึ่งด้วยแล้วแถมเราได้บั๊กอีกทุกคนก็คิดเอาแล้วกันครับว่าตอนนี้เกมมันอยู่ในมือผมไปขนาด คือเกมนี้มันอยู่ในมือผมไปกว่า 70% ได้แล้วนะผมบอกเลย ขายซีเนียล สวยแล้วก็เอาโอ๊กอันนี้ให้ม้า ทุกอย่างก็เป็นใจให้เราแล้วทีนี้เห็นปะ แล้วเราทำบั๊กลงไอ้นี่ลงพ่อมดไปได้2 เซน โคตรเอาไอ้เหี้ย เอาจัด โคตรเอาผมบอกเลย ทำไมผมโหดขนาดนี้วะไอ้เหี้ย เกินไป ลูกไก่ในกำมือข้า ถ้าชิ้นนี้สมุดเขียวคือจบนะ โอเค ยังมีภาคต่อไอสัตว์กูนึกว่าจะจบตรงนี้ละ ผมนึกว่าทุกคนจะได้ตายกันตรงนี้แล้วนะจริงๆช็อตเมื่อกี้แม่งตายกันหมดแน่ ถ้าเกิดผมได้สมุดคือแม่งเละเทะอะผมบอกได้คำเดียวว่าเละเทะไปหมดอ่ะ ดีแล้วผมไม่ได้สมุดแต่ตอนนี้ผมจะได้ย้อน3ไอ้เหี้ยรั่วจัด โอเคม้าของ3ชิ้นเซตนี้น่าจะโหดอยู่ โอเค เห็นของเห็นตัวแล้วต้องบอกว่า very good well well โคตรโหดโคตรอันตรายใช่ แต่ว่าตอนนี้ผมก็วิธีรับมือพี่บิ๊กก็คือเอาม้าไปไว้ทางซ้ายนะครับผม วิธีสู้กับพี่บิ๊กนะคือเอาม้าไว้ซ้ายเพราะว่าพี่บิ๊กเขาเอาเทลกับฟอร์เรนไว้ซ้ายตัวแบกเขาอะ ทำให้ม้าผมตัวเดียวอะเก็บได้ทั้งเทลเก็บได้ทั้งฟอร์เรนนะครับคือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยอะทุกคนคิดดูดิ คืออะไรมันจะคุ้มค่าได้ขนาดนี้วะ ย้อน3มาขามเปียกชัวร์ ล็อกชิวอ่ะเอาตรงๆเลยนะส่วนตัวผมคิดว่าชิ้นเนี้ยไม่ค่อยดีกับผมเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันเป็นชิ้นที่ต้องให้นอร์แมนใส่ซึ่งตัวผมมันยังไม่มีพวกหมึกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่จำเป็นที่ <laughs> ไอสัตว์กูอยากจะขำให้ฟันหลุดว่ะเหี้ย เฮ้ยมันจบแล้วเกมเนี้ยมันจบนานแล้วเว้ย โอเคพี่บิ๊กเขาเริ่มเล่นหมากอันนี้ละ เขาเริ่มเล่นหมาก stun เข้านี่ละโอเคผมต้องขยับนิดนึงครับไม่งั้นผมอาจจะโดนพี่บิ๊ก stun ได้นะครับ โอเคสวย โอเคครับผม มันแตกไงผมคิดเป๊ะเป๊ะ ยอน3ขายทิ้ง23ลงเบต้า แน่นอนจัดจี้ผมขายแน่นอนยอน3อะ ไม่ต้องห่วงถ้าได้มาผมก็ พูดปุ๊บมาปั๊บยิ้มกระชากใจ <laughs> หมากตอนนี้มันเข้าทางเราเต็มๆเลยทั้ง AI ทั้งการจัดหมาก ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดครับแถมได้6บิตไม่อีกอะไรมันจะลงตัวขนาดนี้ครับ คือธรรมดาว่าโหดแล้วนะ ในแจ็คมันยังมีกลที่2อีกว่ะทุกคนว่าไงวะ ผมว่า งานนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ จะได้รู้ว่า ผมจะไหวไหมตอนเนี้ย โอเค อย่างน้อยๆก็เก็บพี่บิ๊กได้แล้วคนนึงโอเค คิดว่ายิงปืนนัดเดียวน่าได้นก4ตัวเลยแหละตอนเนี้ย โอเคครับจากการวิเคราะห์หมากทุกคนแล้วนะการที่วางมาซ้ายน่าจะกูสุดแล้วก็ขยับอันนี้มาฝั่งนี้ สุดๆผมบอกได้คำเดียวว่าสุดๆจริงๆ แม่งโคตรไร้กระเทียมทานเลยว่ะจริงๆ ตอนนี้ทุกอย่างแม่งเป็นดั่งใจที่ผมคิดแล้วคือทุกอย่างรูปเกมทุกอย่างมันอยู่ในกำมือผมหมดแล้วตอนเนี้ย ไม่ว่าใครก็น่าจะเอาผมไม่ลงนะตอนเนี้ย มันเล่นง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ เอาจริงๆบางครั้งการให้เราเล่นง่ายเกินไปแม่งก็ไม่ดีนะ หมึกอยากเปิดศาสตร์เหรอรอก่อนอยากเปิดศาสตร์ แต่จริงหมึกเปิดศาสตร์ก็ดีนะแต่ว่าล็อกชิวต้องให้ม้า แต่ม้าไม่เปิดโดดอะดิมันจะเสียตรงนี้แหละ คือผมเซ็งตรงที่ม้าแม่งไม่เปิดโดดสำหรับผมเซ็งตรงเนี้ย วางหมากแบบนี้คือดีใช่ไหม แล้วแต่สถานการณ์ครับหมากอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีคนล่อเป่าเข้ากลางเราเราก็สู้ไม่ได้นะครับ คือทุกหมากมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะ อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้หมากแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้ามีคนจะเป่ากลางเราเราก็เจ็บอ่ะผมบอกเลยว่าเราเจ็บเจ็บแน่ๆครับ ถ้ามีใครเป่าเข้ากลางเราสักคนหนึ่งเราก็เจ็บอ่ะเพราะว่าตัวแบกเราอยู่กลาง โป๊บหมึกล็อกชิวม้า ไม่ได้ขาดตัง2 บาท ม้าไม่อยากขายอ่ะล็อกแล้วกัน ไม่อยากขายม้า แล้วหมากฝรั่งอ่ะเอาไว้เคี้ยวเฉยๆหมากฝรั่งหมากที่ดีที่สุดคือหมากที่ชนะฝ่ายตรงข้ามครับเราต้องดูว่าเขาจัดหมากยังไงนะแล้วเราก็ จัดสู้แต่จริงหมากอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเจอเป่าเหลี่ยมก็น่าจะแย่เหมือนกันนะหมากเนี่ย เจอเป่าเหลี่ยมก็เต็มอ่ะทั้งม้าทั้งยอนก็ไปกันหมดอะครับ ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม อย่างน้อยๆตอนนี้ผมก็ได้ตัวที่เอาไว้ลุกคาดฝ่ายตรงข้ามไปแล้วหนึ่ง ของที่จะใช้ก็มีแล้วด้วย ทุกอย่างแม่งลงตัวจริงๆว่ะ เคียวม้าน่าจะดีที่สุด ส่วนโอ๊บหมึกน่าจะคูดสุดแล้ว โอเคจังหวะนี้ก็เหลือแค่เราทำตัว2ดาวให้หมด ทุกอย่างแม่งก็อยู่ในกำมือเราแล้ว เรียบร้อยย้อนแตก ย้อนบางเกินไปครับน่าจะแตก อ๋อ2ดาวยังไม่แตกนี่หว่าลืมไปถ้าดาวเดียวน่าจะแตกอะ ม้าล็อกชิลเจอยอน ระดับมันต่างกันว่ะ ม้า2ดาวน่าจะตบยอนได้สบายครับพี่บิ๊กแย่แล้วว่ะ เจอผมบ่อยไปชีบาคุเทนเซ เทน2ม้า2ตัวแบก2ดาวหมดแล้วโกงเกิน คือว่าผมจะไปตบพี่บิ๊กเขาแตกอะดิผมไม่ได้ส่วนตัวเขาเลยนะ แต่คือ ผมเผลอไปโดนเขาเองก็ไม่เข้าใจโอ้ไอเฮียชิ้นนี้แม่งชิ้นปิดเกมชัดๆไอสัตว์ มันจบจริงๆว่ะ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องแค่แต่งขึ้นมานะแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันจบจริงๆว่ะหาเปต้าตัวเดียวได้ก็คือจบแล้วเหลือ2อ่ะ งั้นก็ ขอเลี้ยงไว้ก่อนละกัน โอเค ไป เอาคนนี้แล้วกัน เทพตองน้อยเหรอ เทพตองน้อยมีเปต้าเปิดเป่าถ้าเป่าโดนม้าเราก็แย่เด ถ้าของแกไม่ฟูจริงท้ายเกมไม่เคยไหวใช่พี่บิ๊กเขาเล่นรักษาเงินเยอะเกินไปครับ ผมจะบอกเขาแต่ว่า เขาไม่น่าจะฟังผมหรอก เขาเล่นเอาฮาครับ ไอเทมแบบนี้ไม่มันเลยเกมหน้าขอโล่ฟ้า ใช่ป่ะคนดูอยากดูผมเล่นแบบว่าเล่นของกากาใช่ป่ะคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมก็อยากเล่นของกากาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันตื่นเต้นดีเพราะว่าเวลาที่เราจะแตกมันรู้สึกว่า มันได้หนีดิอ่ะมันได้หนีจากความเป็นจริงอ่ะ เหมือนเราแบบจะต้องหนีจากความเป็นจริงว่าเราจะหนีได้หรือเปล่านะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเอาจริง สวัสดีแก๊ปด้วยครับผม2โบเคนเป่ากลางเหรอ2โบเคนเป่ากลางไม่ยอมให้ทำได้หรอก2โบเคนเป่ากลางอ่ะผมบอกเลยว่าผมไม่ยอมให้มันทำได้แน่นอน โอเค คือเขาอาจจะขยับเปต้าในการล่อผมก็ได้ งั้นม้ากับยอนอยู่คนละฝั่งแล้วกัน น่าจะไปซ้ายเอ้ยได้อยู่นะสวยอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่สวยตรงยอนกูโดนนี่แหละไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เนี่ย เหี้ยแตกเลย ยอน3สะเทือนทุกดอก เขาเล่นเพื่อ entertain คนดูชอบนะใช่ ใครอยากดูฮาฮาดูพี่บิ๊กได้เลยนะครับแต่ใครที่อยากดูและเก่งอ่ะมาดูผม ผมจะสอนให้ คืออยากเห็นคนรัวกองเรื่องของเรื่องอ๋อคืออยากเห็นผมรัวกอง ไอเทมอย่างนี้จะให้ผมไปรัวกองชุดที่ไหนครับถามจริง เกินไปแล้วให้ผมรัวกองชุดของงี้ แต่เอาจริงๆอ่ะไอบ้านนี้มันก็วางหลวมจริงๆแหละโอเครู้แล้ว ถ้าจะให้ดีคือว่า โอเคมันต้องอยู่คนละฝั่งกันถึงจะดีเว้ยตอนเนี้ย น่าจะดีที่สุดแล้วนะตอนนี้ผมว่านาคอสโอเค ใบศาสตร์สวยเทนศาสตร์ขึ้นหน้าแน่นอน 100% ครับ โอเคเรารู้แล้วเทนศาสตร์ขึ้นหน้าไม่โดนย้อนแล้วหนึ่ง โอเคมาน่าจะเก็บได้อยู่มันน่าจะโดนใบจนแตกอะดูแล้วโอเคสวยโอเชียนแตกแล้วอันนี้ก็แตกแล้วเหมือนกันโอ้จบแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยเงินยัง30อยู่เลยนะ ดูจานรับ quest ฮากว่าไหนวะ อะไรอะจบแล้ว ทำไมโหดกว่าคนอื่น เอาตรงปะรอบนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันไม่มีใครที่สมน้ำสมเนื้อกับผมเลยเกมเนี้ย กะไอ้เหี้ยแตกไปเกมเดียวอะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยจริงๆรอบนี้ยังไม่ของยังไม่ได้ฟูไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นนะเปต้ายังไม่ทันใช้เลยเอาตรง